อ่ะ สวัสดีครับวันนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนเพจ Facebook ของเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ มาติดตามสถานการณ์ หลังจากที่เมื่อวานตรงนี้เป็น คลองครับเนาะ อ่าเป็นลำคลองอ่าที่มีแต่น้ำ ขังเต็มไปหมดครับแต่สถานการณ์วันนี้ครับ เช้าเมื่อวานกับเช้าวันนี้ต่างกัน นะฮะ วันนี้แห้งสนิทแล้วครับผม แต่เมื่อกี้มีฝนตกลงมาเล็กน้อยเนาะ ช่วงมาตีสี่เปิดร้านก็ ถือว่าไม่มีน้ำแล้วก็แห้งเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้ มีฝนตกโปรยโปรยโปรยลงมาแล้วครับ ก็เลยมาอัปเดตบรรยากาศให้ดูกันอ่าอัปเดตบรรยากาศ อ่า เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เป็นยังเจ้ โดนตาไงนะ
อ๋อ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะ มีลมหนาวหนาวมาแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นลมฝนหรือว่าลม อ่าหนาวกันแน่เนาะนี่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  นี่นี่ปลูกเองเลยนี่ดูดูปุ๋ยผมนี่
กัญชาเหรอ
กันเยอะจ้อยกัญชาระบาดนะ
มีเลือกบอก
เออนี่ไงปลูกเองเลย ปลูกเอง อ่าปุ๋ยผมอ่ะอยากให้ดู
ดูแล้วกันเนี่ย
<laughs> ดูเฉยๆไหม
ทำเองเหรอ
ทำเองจ้าเอามือสับเองเลย
ถุงละยี่สิบบาทเหรอ
จ้า
อืม
ถูกถูก
เอาทุกอย่างเลยนะเฮียเนาะ
โอ้ยก็ทำเล่นไปงั้นแหละพอได้มั่ง
เอาเงินไปไว้ไหน
โอ้ยเงินเยอะแยะครับ ไม่ได้อยู่กับเรา
ระวัง ระวังเขาตรวจสอบเด้อ
ตรวจสอบสุดตัว
รวย
<laughs>
รวยผิดปกติ
นี่นี่นี่ปลูกเอง คนเราถ้าขยันเนาะนี่ฮะของแค่นี้ครับ กินไม่หมดหรอกเนาะ ซื้อมาเมล็ดพันธุ์สิบบาทหวานได้เป็นร้อยสองร้อยครับนี่ฮะ เราปลูกเองครับอยากโชว์ครับผม ไม่ได้ตั้งใจมาขายอะไรหรอกอยากโชว์ให้เห็นว่าอ่าดินปลูกของเรามีคุณภาพครับดินปลูกของเรา
หมดแล้ว
มีศักยภาพ นะฮะคุณภาพดินปลูกของเราแจ่มขนาดไหนฮะ พอหวานหวานแล้วก็แยกมาใส่กระถางครับผมนี่ครับผม ดินปลูกของเราพร้อมปลูกครับมีขุยมะพร้าวกากมะพร้าวสับครับนี่ฮะ พวกเราก็ จะมาอัปเดต หน้าร้านกันครับแต่ว่าอยากจะเอาเชิญครับท่าน
อะไรครับ
นี่ฮะ เบาะนางรักให้ดู <laughs> ลูกค้ามาแล้วครับผมเนาะ เมื่อวานเราดูน้ำท่วมไปแล้ววันนี้เราก็ดูการค้าขายของ อ่าร้านพวกเราครับชุมชนพวกเรา เนี่ยชุมชนตลาดสดกันครับเนาะ แล้วก็อัปเดตหน้าร้านเราด้วยครับผมวันนี้ อยู่ที่หน้าร้านสุรัตน์ค้าข้าวแล้วก็ร้าน ซี พี คณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี ครับอ่าฮะนี่ฮะตรงนี้ครับผม ให้ดูสถานการณ์ เทศบาลสุรินทร์ครับวันนี้ ฝนตกแดดออกเรือประมาณไหนครับ วันนี้เอ้า เมื่อกี้ยังเห็น พระจันทร์อยู่เลยครับผม ตอนนี้พระจันทร์หายแล้วครับพี่น้อง สักครู่น่าจะมีฝนตกลงมาครับ เนี่ย อ่ามาแล้วครับเนี่ย สามล้อ
สามร้อย
สามล้อไหมสี่ล้อตัวนี้โอ้ขออภัยครับ
แล้ว ใช่
สี่ล้อระวัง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  สี่ล้อสี่ล้อนี่ฮะ
ต้นอะไรอ่ะ
รถขนผลไม้
ไม่ต้นอะไร
ต้นนางรักครับ
อ๋อ
นี่เพาะด้วยดินปลูกผมเองก็เลยอยากโชว์หน่อย ผมทำดินปลูกเองครับแล้วก็เลยเพาะนางรัก ซื้อสิบบาทในวันเต็มบ้านนี่แหละ ก็เลยแยกๆมาใส่ดูดูดีเนาะ
อ๋อ สวยมาก
สวยสวย
เออเราขายด้วยทีนี้มัน
<laughs> ขายอ่ะแล้วก็ขายเอามาขายด้วยกันสิบบาทเลย
อ๋อนี่นะ
<laughs> ทำหาไปครับทำให้สนุกทำให้สนานครับอ่ะ อัปเดตครับผมโอ้นี่ฮะคุณพี่เขาพุยยาวเป็นสองมัน สองหน้ากระดาษครับมาซื้อของครับนี่ฮะผู้ชายคนนี้ผู้ชายหุ่นหมี <laughs> ภรรยาเขียนมาให้ในสองหน้ากระดาษ อ่าไปถึงไม่คลิกเอ่อ ซื้อมาไม่ครบนี่โดนแน่นอน เนี่ยฮะสถานการณ์พวกเราก็ประมาณนี้ครับผมเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เดี๋ยวครับผมอ้าวได้อะไรวันนี้ กระดูก กระดูกกับเล้งเอ้ยโครงโครงเนาะ หมดหรือยังไหนดูโพยมาเยอะแท้ ทำบาปแท้เนาะเมียทำบาปแท้ ภรรยาทำบาปมากเลย โพยยาวเหยียดเลยครับ มีลมเย็นๆมาครับมีลมเย็นๆมาสัมผัสเล็กน้อย อาจจะเป็นลมฝนหรือลมหนาวไม่ทราบครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับยังอยู่ในห่วงของพายุอยู่ครับผมเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นลมฝนหรือลมหนาวกันแน่ครับสักครู่เดี๋ยวรู้กัน เพราะว่าตอนนี้ เมฆเริ่มขยับเข้ามาแล้วเนาะ เมฆเริ่มปกคลุมแล้วครับ ช่วงนี้ครับต่อไปนี้น่าจะคลึกครื้นครับเพราะว่าเป็นจะเป็นช่วงเทศกาลโดนตาเทศกาลที่เป็นของพี่น้องอ่า อีสานตอนล่างครับผมหรือว่าชุมชนเขมรอ่า เป็นของอ่าน่าจะเป็นของเขมรมากกว่าเนาะอ่าของของสวยของลาวก็ทำเล็กๆน้อยๆแต่เขมรนี่เป็นประเพณีที่สำคัญครับผมเนาะ ญาติพี่น้องก็จะมารวมกันครับผมเนาะ อันนี้เราก็ยังไม่ได้เจาะลึกเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับคลิปให้ชมกันครับ ว่าประเพณีแซนโดนตาเป็นประมาณไหนยังไงครับผมเนาะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะ ทำคลิปให้เพื่อนได้ชมกันครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ เบื้องต้น อัปเดตสถานการณ์ทุกๆวัน ของเทศบาลเมืองสุรินทร์พวกเราครับ ว่าวันนี้อยู่สถานการณ์ไหนครับผม นะฮะ น้ำเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปครับมาแป๊บเดียวก็ไปน้ำไม่มีปัญหาครับมาก็นอกจากจะมาแล้ว ขึ้นสูงมากครับแล้วก็รถก็จะมา เวลารถวิ่งครับมันจะไหลเข้าดันเข้าร้านพวกเราครับผม แต่ถ้าเป็นจังหวะที่เมื่อวานคือว่าโชคดีเป็นจังหวะดึกครับผมช่วงดึกที่น้ำมา น้ำมาดึกเลยไม่ค่อยมีรถวิ่งครับถ้าเป็นกลางวันนะครับสนุกสนานแน่นอนเนาะรถสัญจรแถวนี้เยอะแยะนะครับผมเนาะทำให้น้ำเข้าร้านพวกเราได้แน่นอนอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับวันหนึ่งวันหนึ่งครับพูดแต่เรื่องเดิมๆนะครับพี่น้อง แต่ให้ดูครับ วันนี้รถน้อยครับเดินกลางถนนได้ครับนี่ฮะ ก็จะเงียบๆนิดนึงครับผม อะไรนะ นี่นี่ฮะชะล่าใจครับผม นี่ครับวันนี้อยู่กับพวกเราครับผม อีกเช่นเคยครับ ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับแฟนเพจ Facebook ของเสี่ยสุรัตน์ครับผม เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมติดตามพวกเราครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับผม เนาะ อยากจะทำคลิปอัปเดตให้ชมทุกๆวันครับเนาะมีอะไรก็เล่ามีอะไรก็ถ่ายให้ชม บรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ เผื่อหลายๆท่านอยากดูครับเผื่อหลายๆท่านอยู่ที่อื่นอ่ะอยากดูบ้านเมืองเขาเป็นยังไงมั่งเหตุการณ์บ้านเมืองเขาเป็นยังไงครับอ่ะ บางท่านอยู่ที่อ่าตลาดสดกระบี่อย่างเงี้ยเนาะอ่าอยากเจอตลาดสดนครศรีอ่ะแต่พวกเราอยู่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็เงียบๆเงาๆเนาะ ในละแวกหน้าร้านพวกเราครับอาจจะฝั่งอื่นอาจจะคึกคืนก็ได้ครับแต่หน้าร้านพวกเราก็จะประมาณนี้ฮะ เงียบเหงาเศร้าซึมครับผม ตัวนี้ฝนตกไว้ทั่วฟ้าครับ ตกเป็นยอมยอม อ่ะ โอ้ครับ ผมว่าอีกสักครู่นี่น่าจะมาครับผม ฝนน่าจะมาครับลมเย็นแล้ว ทีนี้ถือว่าฝนชุกมากๆครับเนาะ ตกตลอดครับทิ้งช่วงเล็กน้อยก็ตกทิ้งช่วงเล็กน้อยก็ตกครับ อ่าไม่มีการว่าทิ้งช่วงนานถึงสิบวันไม่เคยเห็นเลยครับเนาะ จากช่วงฤดูฝนปีนี้มาครับเนาะ สองสามวันนี้มาสองสามวันมาตลอดครับผม ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำครับตอนนี้บรรยากาศอ่าข้างนอกครับบริเวณรอบๆเมืองสุรินทร์ตอนนี้มีก็มีน้ำเจิงนองครับเนาะ พื้นที่ไร่นาก็เสียหายไปเยอะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ